สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลังแสงประจำสัปดาห์นะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของปืนลูกซองน่าใช้กันนะครับในเรื่องของกฎเกณฑ์การจัดอันดับนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรไปมากจากที่เคยบอกไปนะครับความสวยงามการใช้งานบ่อยแล้วก็ความหายากของตัวปืนนะครับเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือผมจะรวมลูกซองทั้งสองแบบนะครับตั้งแต่แบบ shotgun ธรรมดาแล้วก็ shotgun แบบ Assault นะครับอ่ะโอเคไปดูดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีปืนอะไรบ้างนะครับ let's go ครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้านะครับกับปืนที่มีชื่อว่า Clio Assault Shotgun นะครับเริ่มมาก็เปิดด้วยของหนักเลยนะครับกับปืนลูกซองจากตระกูล Clio นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไม Clio กระบอกนี้เนี่ยถึงมาอยู่อันดับที่ห้าโอเคคือเป็นอย่างนี้ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนฟังก่อนนะครับเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่ามันหาง่ายนะครับ <laughs> มันแค่หาง่ายเฉยๆนะครับ สมรรถนะแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับใช้งานได้โอเคมากๆเลยเพียงแต่ว่ามันแค่หาง่ายเฉยๆนะครับก็เลยจัดมาอยู่อันดับที่ห้านั่นเองในเรื่องของ stat นะครับปืนนี้ damage สูงมากคุมปืนง่ายแล้วก็อัตราการยิงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเร็วแรงทะลุนรกมากๆนะครับสามารถทำลายม็อบซอมบี้ได้แบบสบายๆขี้ๆมากข้อเสียก็คือกระสุนนะครับจะกระจุยกระจายแบบโอ้โห เยอะมากๆนะครับมันไปทั่วเลยนะฮะแต่ข้อเสียตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นข้อดีนะครับก็ตรงที่ว่าหากเราเนี่ยเอาไปให้เพื่อนในบ้านใส่นะครับ พวกเขาเนี่ยจะยิงซอมบี้ที่บุกเข้ามาเยอะๆได้กระสุนเนี่ยมันจะไปตัดแขนขาพวกซอมบี้นะครับทำให้จะเป็นการหยุดม็อบตรงนั้นไว้เลยนะเออช่วยเหลือเราได้พอสมควรเลยครับวิธีการหาปืนนี้เนี่ยก็คือซื้อจากพ่อค้าเรทารอนนะครับแบบ Prestige นะฮะไม่ใช่แบบธรรมดานะครับต้องแบบ Prestige Trader นะครับ มาต่อกันที่ลำดับที่สี่นะครับกับปืนที่มีชื่อว่า Cold Turkey นะครับลูกซองระดับ Limited Edition จากแพ็ค Stay Frosty นั่นเอง ลูกซองกระบอกนี้นะครับสามารถยิงซอมบี้จากระยะไกลได้และแม่งแม่นเอาเรื่องเลยนะครับดีไซน์ของตัวปืนนะครับเป็นรังผึ้งดิจิตอลขาวดำสลับกันไปนะครับบรรจุแปดนัด damage เต็มหลอดนะครับเนื่องจากว่าแถมโช้คระดับ professional มาให้แล้วปืนนี้เนี่ยควรค่าแก่การเก็บไว้นะครับและคิดว่าอีกไม่นานนะครับปืนกระบอกนี้เนี่ยก็น่าจะกลับมาแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้มันหน้าหนาวแล้วนะครับ มาต่อกันที่ลำดับที่สามนะครับ กับปืนที่มีชื่อว่า Restore Echo เอส สาม นะครับ ลูกซอง Limited Edition จากแพ็ค Trumbull Valley นั่นเอง ปืนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในปืนตระกูล Echo นะครับ และแน่นอนนะครับว่าเป็นปืนลูกซองกระบอกเดียวในเกมนะครับ ที่เสียงมันเงียบมากๆนะครับ ตามแบบฉบับของ Echo Team เลย damage ของปืนนี้นะครับอาจจะด้อยกว่าเพื่อน และระยะการยิงเนี่ยก็สั้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเรื่องความเงียบนะครับ ปืนนี้กินขาดชนะขาดลอยเลย ผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้ปืนนี้เนื่องจากว่าเรื่องเสียงนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เงียบไว้ก่อนเป็นยอดดีเนาะ มาต่อกันที่ลำดับที่สองนะครับ กับปืนที่มีชื่อว่า อาร์ ที เอ็กซ์ Cyclone Tactical นะครับ สุดยอดลูกซอง sidearm ส่งตรงจากทีม Red Talon นะครับ ปืนนี้เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงจากไซโคลนธรรมดานะฮะ อาร์ ที เอ็กซ์ Cyclone นะครับ และมันหายากเอาเรื่องเลยนะ damage ปืนนี้นะครับ เต็มหลอด คุมปืนง่าย ยิงรัวระเบิดระเบ้อพอๆกับ คีโอ เลยนะครับ เสียงเดียวเนี่ยก็คือกระสุนมันน้อยไปหน่อยนะ แต่โดยภาพรวมสำหรับปืนลูกซองแบบ sidearm นะครับ ปืนนี้คือที่หนึ่งนะครับการที่ผมนะครับเอามันมาใส่ในอันดับที่สองนะ ก็เพราะว่าความหายากของมันนั่นเองนะครับ ตั้งแต่เล่นมาผมได้ใช้แค่ไม่ถึงสิบกระบอกเองมั้ง จากเท่าที่ลองย้อนอดีตชาติดูนะครับ ก็จำได้ว่าปืนนี้เนี่ย drop จากศพศัตรูนะครับ drop จาก Red Talon ใน map แค่นี้เท่านั้นนะ ผมจำไม่ได้ว่าพ่อค้า Red Talon ที่เข้ามาใน map อ่ะเขาจะขายหรือเปล่านะครับจำไม่ได้จริงๆ ถ้าเอามาเนี่ยน่าจะมีไซโคลนขายนะครับ แต่ถ้ามีไซโคลนแบบ tactical เนี่ยซื้อไว้นะครับ หายากมากนะครับ และปืนนี้ดีมากๆ แต่ถ้าหาไม่ได้เลยนะครับ จะใช้ไซโคลนเวอร์ชันปกติก็ได้นะครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก เพียงแต่ว่าปืนนี้มันดีกว่านิดนึงนะครับ โอเคครับ มาถึงลำดับที่หนึ่งนะครับ กับปืนลูกซองในดวงใจที่มีชื่อว่า DEVGRU เอ็กซ์ สิบสอง Infiltrator นะครับ อุ้ยอ่านยากจริงเลย <laughs> เดี๋ยวเรียกว่า เอ็กซ์ สิบสอง แล้วกันนะครับ สุดยอดความรัวเร็วแรงทะลุนรกของสายลูกซองนะครับสำหรับปืนนี้มีอัตราการ drop ที่ไม่เยอะและหายากพอสมควรเลยครับ อยู่ในระดับ unique นะ วิธีการหาปืนนี้เนี่ยก็คือ drop ได้จากกล่อง rare นะครับ และสามารถซื้อกับพ่อค้า rare ก็ได้ ปืนนี้เนี่ยบรรจุ สามสิบ นัดนะครับ ยิงรัวไปเลย กดค้างไปเลยนะครับ ไม่ต้องหยุด ไม่งั้นไม่สะใจ Plague Heart ถล่มแน่นอนนะครับ Juggernaut ก็อย่าหวังนะครับว่าจะเข้ามาได้ ไม่มีทาง ปืนนี้หยุดทุกอย่างได้นะครับ จะยิงกาดยิงสาดต้มผัดแกงทอดทำได้หมดเลย ซูมได้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีไปหามาซะนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลังแสงประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ